หืม
ฮัลโหลครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ โอ้
ฟังเสียงเลยคุณ หอมเลย
<laughs> เหม็นทะลุจอ เล่นแบบอะไรดีวะ เอ่มเราจะเล่นแบบอะไรกันดีครับ
Phasmophobia Phasmophobia ยกมือเลย
<laughs> ไม่เอากูไม่ชอบแบบผี
โอ้เดี๋ยวกูแบกเลือดต้องสามสิบเจ็ดเนี่ย หายเลยเงียบเลย
ก็คนมันไม่ชอบแบบผีจะให้กูทำไงวะสักครู่ไหมโอ้โหดูหน้าปกเกมก็น่าเล่นละ นะ
ว่าไม่ใช่
<laughs> หน้าปกเกมก็น่าเล่นละเข้าเลย
ว่าไม่ใช่ละ เฮ้ยกูอยากเล่นเดินทางอวกาศว่ะ
ดูแปลไทยเดินทางอวกาศว่าต่อฟัก เอ้ยมาว่าไปเดทที่เดอะสคูลกันสองคนสองต่อสอง
ฟังนะ
เอาแปลเลย
เขา คะแนนของคุณต่ำมากซึ่งแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้ทำงาน ดังนั้นคุณทั้งหมดนี่อยู่ที่นี่ค้างคืนเพื่อเรียน
อ๋อคือเรามาแก้คะแนนสอบ
อย่าไอ้เหี้ยผอแม่งน่าบูดจัดเลย
<laughs> แล้วแบบเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยเท่เลย
ทำไมตัวเป็นอย่างไง
เฮ้ย โคตรเท่อะไรวะเนี่ย
ฟิล์มลองกดกระโดดดู
เท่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  ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
บั๊ก
Search for lost book page อ่าฮะเราต้องทำอะไรครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะที่ตัวมึงได้
เฮ้ยเราเราทำอะไรได้ด้วย
ฟิล์มก็ดูกดที่ตัวมึง
jump scare
จุ๊บ
นี่ไม่เล่นมา jump scare ดิไม่ jump scare หน่อย อ๋อ jump scare เพื่อนต้องเสีย
ไม่เอากลัว
Robux เออไม่เสียเลย
<laughs> ไม่เอาไม่เสียตังค์เว้ย
อะไรอ่ะ do your work เจอแล้วหนึ่งอัน อุ้ยเจอแล้วสองอัน library ห้องสมุดเหรอ เปิดเลย
เจอกระดาษ
Work hard and be nice to people ทำงานให้หนักและเป็นคนดี ได้ครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในห้องสมุด เอาล่ะ
โอ้
ครบแล้ว Bring library book to desk โอเค
เก็บ หนังสือฟิล์ม
ไม่ใช่จากหนังสือเหรอ อ่าเดี๋ยวนะ
ใช่อ่ะ มันให้กูเก็บนะกูเก็บมาหมดละ
เก็บเก็บก็เก็บ
ใครมันโกนอยู่วะ
เราต้องเอาไปไหนวะ To Dex To Dex นี่คือที่ไหนแล้วต้องเอาไปไหนแบงค์ นี่เหรออ๋อแจกหนังสือ โอเค ได้เลยแบงค์เอามาอีกสองอันนะ
สิ
<laughs> สไลด์เลยเอ้ยอะไรอ่ะ Refill the generator ฮะทำไมต้อง refill the generator วะ
เติมน้ำมันความหมาย
คือโรงเรียนมันจำเป็นต้องมี generator ด้วยเหรอ
ก็น่าจะต้อง
อุ้ยอ้าว Drink a cup of water โอเคดื่มน้ำเลย
ดื่มน้
นี่
ำโอ้ เออกูเติมน้ำเตรียมไว้แค่นี้ก็จบแล้วนี่หว่า กินอาหารจากเรา เอ้ยกูว่าหยิบเตรียมไว้น่าจะดีกว่าว่ะ
อืมเบเกอร์อืมเบเกอร์
ไป เรียนในห้องเรียน
โอเคได้
ไอ้ Fime กูโดนขัง
หนีเลย
ไอ้ Fime
นั่น
กูไวกว่าเว้ยกูกูฉลาด
ขอเตรียมน้ำไว้ก่อนนะ โอเคเตรียมน้ำละ มาเรียนกันเถอะทุกคน
กาที่
อ้าว
ไอ้เหี้ยแล้วเราต้องทำไงอะ ต้องแอบในห้องน้ำ <laughs> บางครั้งที่คุณต้องป๊อปถ้าคุณไปถ้าคุณไม่ป๊อปคุณจะตายอะไรคือป๊อปวะ
คือเราต้องเรียนเหรอ
ถ้าคุณไม่ได้เรียนตอนที่อาจารย์มาคุณจะตายถ้าคุณไม่ดื่มน้ำคุณจะตายคุณไม่กินเบอร์เกอร์คุณจะตาย
โอเค
ถ้าคุณต้องการป๊อปถ้าคุณไม่ป๊อปคุณจะตาย อะไรวะทำไมต้องป๊อป
<laughs> อาจารย์ อาจารย์อยู่ไหนก่อน
ไอ้กูเรียนรอเลยเพิ่มความฉลาดรอ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า generator จะหมดตอนไหน
ซ้ายล่างออกซิเจน
อ๋อเฮ้ยเราเรียนเราต้องใช้ออกซิเจนด้วย แบบออกซิเจนแบบในโรงเรียนนี้ต้องแบบใช้ของตัวเองอ่ะอืมอย่างโหด
อีกา ประหยัดใครประหยัดมัน
เฮ้ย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 
บ๊ายบาย ขี้ก่อนเลย
โอเคเรียบร้อย
เออ
อะไร
เรียนรู้ เรียนรู้เรียนรู้ Fime เรียนรู้เร็ว
เรียนอยู่
เรียนรู้แล้ว Fime เรียนอยู่
เฮ้ยปวดขี้ปวดขี้ ปวดขี้ ปวดขี้ ช่วยด้วย
เฮ้ยครูมาที่เจอ
ไอ้เหี้ย
เอา
ครูมา เรียนหรือว่าตาย หาห้องน้ำหรือมึงจะตาย
ไปขี้แล้ว
<laughs> ขี้จะหลุดแล้ว
ไป ไปขี้ก่อน ไปขี้
อ้อ no อาจารย์กลับไปหลับแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ขี้แตกเลย
ไอ้เฮียขี้แตกตายเลย
ไอ้เหี้ยบูดจัดเลย Fime
ครับ
มันไปขี้อ่ะ
<laughs> กูตายแล้ว
ขี้ขังเกงเลยรอหมู
เฮ้ยครูมาครูมา
มึงอย่ามาปล่อยขี้ตอนนี้ไอ้เหี้ย จบเลยนะ
ครูมาเฮ้ยครูมันออกมาจากห้องแล้ว
Where are you? <laughs> ปีเตอร์ไม่เห็นกูหรอกเหี้ยนี่
แล้วเสียงแบบอย่างเฮี้ย ครูมันกลับเข้าห้องแล้ว
รอมันนอน
หลับเลย
ซีเซอร์แม่งหลับเสยเลย
เฮ้ยผ่านว่ะ
ไอ้เหี้ยกูเก่งว่ะ
ดูฉากจบแป๊บ
ไม่เห็นมีเลยทำไมกูแข็งเตอะเลยวะ
<laughs> อ้าวจบแค่นี้เหรอ
เฮ้ยยังยังยัง สัญญาณเตือนภัยแม่งอยู่อยู่เลย
เย่ไปเลย
นี่แล้วนักเรียนไม้
ลูกครูเป็นคนมารับ วัด
แล้วกูไม่ไปแล้วกูนะ ดูมันทำ ดูมันทำดูมันทำ
อ่ะเป็นคาเมล่าแล้วกันอ่ะ
เบียร์
เรียบร้อยไป
ฮะ
let's go
กูกด yes แล้วนี่
ไป let's let's go ว้าว
กูกด yes แล้วนี่
What the hell มาเอาใหม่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  มึงขอมามึงขอมา
กดเล่นยังอ่ะมึงกดเล่นยัง
มึงขอมามึงขอมาอ๋อกดเพลงอ่ะกดละ
กดเล่นดิ กดเล่นก่อน วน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 
อ่า มาละ
ไอพี่หันดีๆดิ
อ๋ออันนี้คือกูหันให้เหรอโอเค
ใช่ ดูดูมันหัน มันจะล็อกหน้าจอหา มึงจะล็อกหน้าจอทำไมวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อ่าอ่าอ่า
กูมองไม่เห็น เออ เฮ้ย
อันนี้คือ เอ้ยอย่าบังดิ ไป
กูหล่อใช่ไหมล่ะ
เดินต่อไป เฮ้ยอย่านิ่งดีเดินต่อไป
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งเต้นไม่ได้
เออ <laughs> แบงค์เดินดี
<chuckles> ความสามัคคีไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น <laughs> ได้ มึงจะส่งทำไมวะ
ๆ
ห้ามซูมนะกูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
อ่าอ่าอ่า
มึงเดี๋ยวโดน
อ่า
<chuckles> ดูดูมันทำดูมัน
ไม่ต้องเรียกก็ได้นะ เอ้า
<chuckles> เหี้ยเป็นทำไมตีนเป็น <chuckles> ไม่ให้เป็นตีน <chuckles>
เราไม่ลอยกลางอากาศได้
ก็มันตีนกูไม่ดีหรอกกูดีสุดแล้ว
ตลก
<chuckles> บักดำบักดำอย่า
อุ๊ยการแจ้งเตือนขึ้นเลย
<chuckles> พี่
อ่าอ่าสามัคคีสามัคคี
อย่า
มึงเดินไปไหน มึงเดินไปไหน โอ้ โอ้โอ้ โอ้อย่าอย่าอย่าหนี โน ไอเด็กเหี้ย
มามันเป็นตีน
อ่าหนึ่งเป็นตีนหนึ่งเป็นตีน ออกมานี่ออกมาแล้วก็โบดตีน มา เฮ้ย มาแล้วว่ะเอ้ยโน พี่ชาย โน โน โนมึงทำอย่างนี้หมายความว่าไงวะ
<chuckles>
No ไม่ได้แดก
เฮ้ยสามัคคีแล้วเว้ย
เออสามัคคีสามัคคีมามา เออ เออไอ้ฮี สามัคคีดี
นะ
อุ๊ยอ๋ออ๋อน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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกนี่ นี่ นิ่งเข้าไว้
<chuckles> สู้สู้สู้
จุ๊บอ๋อนี่ไงมันไงอืม เอ้ยอย่า สอบ
<laughs> บักดำบักดำ <laughs> อย่าละ <laughs> ฆ่าตัวตาย
ออกจากปาร์ตี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยแบบไหน
อืม อืมนี่
ว่าแบบนี้ดีสุด
แมปที่เชื่อมสัมพันธ์ด้วยสายใยไงล่ะมา
ไอ้เหี้ย
ไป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 เอาเอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
ก็ปิวดิ
เออ
ตัวละครเหี้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยแป๊บนึงหยุดก่อนหยุดหยุด stop
กูกด
หยุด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 เออเพิ่ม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 อืมพุ่ง <laughs> พุ่งเออ
โดดหนีเลย
มามา
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
<laughs> ไปเลย <laughs> โอ้
แพ้กูแล้ว
no
แพ้กู แพ้กูแล้วเฮ้ยโอ้
อ้าวล่วงเลย
เฮ้ยไอ้เชี่ยดาบขี้โกง
วิซ่าเออโอ้ยโดนตีหัวรัวๆเลยอะไรของมึงวะ โอ้แล้วดูเลือด เออ no
อะไรผมดำได้
อ้อ เหี้ยเลยวะ
โดนเลย โดนกูดังเลย
เอาอีกเลย Holy man
เฮ้ยว้า
<laughs> อะไรวะ
ไม่รู้ปกป้องมึงไหม
ระเบิดเลย
กูเพิ่งได้
เฮ้ย ป้องฉัน เฮ้ยอืมอืมอืม เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูเล่นเลย
นี่มันโหดจริงๆเอาเรา อืม อืม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเลย
โคตรขี้โกง
สเก็ตบอร์ด
มึงโดนฝ่าตีนกูแล้ว
เฮ้ยพระเจ้า
เลย
โอ้ย ไปเลยสเก็ตบอร์ด
เฮ้ยอะไรวะเหี้ย อะไรวะ ไม่ไงกูแม่นไหม เชี่ยอะไรเนี่ยมึงสั่งขี้มูกใส่กูไงวะ
อืม อืมมานี่
ไม่ไม่ ไม่
<laughs> พีชีพเลย
เมื่อกี้มึงปล่อยกูเลย